สวัสดีครับโมช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราทำการวิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้าศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับคู่มวยครับปรับเปลี่ยนล่าสุดถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ด เอช ดี หมายเลขสามสิบห้าถ่ายทอดสดเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับคู่มวยนับคู่หลักๆทำการถ่ายสดทั้งสี่คู่นับคู่หนึ่งการสดการผู้ล่างด้านทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรพบกับทางด้านสี่ธนันชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์คู่ที่สองการสดนับเป็นคู่คำนับเป็นการผู้ล่างด้านหนึ่งสยามสอเตชพันธ์พบกับทางด้านดอกไม้ไฟ ท็อปแฟรี่ยิมชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ คู่ที่สามการสดไปลองคู่เอกเป็นการผู้ล่างด้านมาวินศูนย์กีฬาห้วยตุ้มพบกับทางด้านเพชรแสนชัยเอ็มยูเดนชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์คู่ที่สี่การสดครับเป็นคู่เอกเป็นการผู้ล่างด้านเพชรสยามน้ำดื่ม ที ทู เอ Water วนชกกันกับทางด้านโปเยแอสสันป้าตองนะครับพกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เป็นคู่เอกคู่นำรายการการทอดสด ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์และวิจารณ์นะครับผมขอฝากผู้สนับสนุนสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยผมขอแนะนำพักยก พี วาย สองสี่ มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ป สำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับสมาชิกเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ที่ แอท พี วาย สองสี่ มวยพักยก พี วาย สองสี่ นะครับการเงินมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกนะครับพักยกที่ดีสุดตอนนี้ระบบออโต้ต้องพักยก พี วาย สองสี่ เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์และวิจารณ์ครับคู่ที่หนึ่งการสดเป็นการผู้ล่างด้านทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรพบกับทางด้านสี่ธนันชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรหรือด้านทัพหลวงอเมืองชุมแพ อายุสิบเก้าปีนักชกจังหวัดขอนแก่นสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ทางด้านทัพหลวงนะเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกครับเตะหนักต่อยแรงหมัดศอกอ่อยดีนะครับมีลูกเตะขาแรงๆเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชร สองไฟล่าสุดมีชนะน็อกด้วยสองด้านดาวสยามสอเตชพันธ์ที่เวทีมวยเจ้าสีและไฟล่าสุดนับเอาชนะน็อกด้วยสองด้านพรนำโชคสอภูยพัฒน์ที่เวทีมวยเจ้าสี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินนับสี่ธนันชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวหรือชื่อเก่าคือน้องแว็กซูจีบะหมี่เกี๊ยวอายุสิบแปดปีนักชกจังหวัดสกลนครสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ทางด้านสี่ธนันชัยนะเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะขวาต่อยขวาจังหวะดักเตะดักแทงทำดีมาศอกก้อยดีเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยซูจีบะหมี่เกี๊ยวสองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านสมิงเดชวอรุชาที่เวทีมวยราชดำเนินและไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านเพชรศิวะเพชรภูมิคุณมวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้เป็นการเจอระหว่างทางด้าน ทัพหลวงนะครับนักชกรุ่นพี่ตามมวยจริงที่มากกันมาหนึ่งปีถึงสองปีครับนักชกของทีมงานคนจัดชกอยู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเป็นประจำสม่ำเสมอคุ้นเคยบรรยากาศคุ้นเคยสนามมากกว่านะครับชกเวลากลางวันมากกว่านะครับฟอร์มการชกช่วงนี้ต้องบอกว่าโชว์ไว้ดีขึ้นมานะครับชนะต่อมาสองไฟรวดเป็นการชนะน็อกทั้งสองไฟสภาพร่างกายช่วงนี้ก็ดีเยี่ยมนะครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกต้นๆนับรุ้นนับกดน็อกก่อนได้นะครับแต่ไปปลายทางด้านทัพหลวงเองก็เป็นมวยที่การยืนระยะไม่ค่อยดีนะครับไปปลายโดนบทโดนเบียดจะมียุบมีแผ่วเหมือนกันนะครับ ส่วนทางด้านศรีธนัญชัยนักชกรุ่นน้องเพิ่งจะมาชกที่เวทีมวยเจ้าสี่ไฟนี่เป็นไฟแรกนะครับนักชกฟอร์มสดเช่นกันฟอร์มการชกชนะต่อมาห้าไฟรวดโชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยนะครับ สภาพร่างกายช่วงนี้ก็ถือว่าดีเยี่ยมนะครับถือว่าเป็นนักชกจากค่ายมวยซูจีบะหมี่เกี๊ยวคนเดียวครับช่วงนี้ที่โชว์ฟอร์มไว้ดีนะครับคนอื่นเนี่ยส่วนมากจะแพ้นะครับ ประเภทมวยอาวุธครบเครื่องครับนอกได้ในดีอาวุธถนัดเป็นมวยเข่าในแข็งแรงครับจังหวะเดินแทงขวางแทงทำดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับการยืนแล้วไปปลายเนี่ยมั่นคง สรุปการขอวิจารณ์คู่หนึ่งการสดครับมวยคู่นี้ถือว่าฟอร์มการชกช่วงหลังทั้งคู่ครับโชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยด้วยกันทั้งคู่ส่วนตัวนะสมาชิกมวยคนนี้ผมเลือกชอบและแนะนำนับให้สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านทัพหลวงดูว่าตามรูปมวยทรงมวยมวยคู่นี้ครับเกมนี้ต้นๆครับทางด้านทัพหลวงครับจังหวะเดินเปิดเกมต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาฟันศอกต้นๆทางด้านทัพหลวงเอาจอกได้หนักแรงแม่นยำกว่าครับลุ้นนับกดน็อกรับเต็มก่อนได้หรือว่าต่อยแค่เป๋แค่เซแค่เมานะครับหรือว่าเตะเจาะขาเจาะยางเนี่ยออกอาการนับตามรูปมวยทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนด้านทัพหลวงจะดูดีกว่านะครับมีราคาสมาชิกอย่าลืมนะ แต่งตัวบางทุนด้วย เกมไปปลายนะปะทะบทเปลี่ยนไปแล้วทั้งนั้นทัพหลวงนะครับอย่าเน้นปั้มเข่าในนะครับดันเตะดันแทงเน้นลูกหนักรุ่งแรงสู้นะครับดูดีกว่าประกอบกับมาตรฐานการทำมวยเคยมาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีและชกเวลากลางวันประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับสรุปโดยรวมเลือกช่องด้านทัพหลวงจะบทเบียดชนะสี่ธนันชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สองครับคู่ที่สองการสดครับเป็นการผู้ล่างด้านหนึ่งสยามต่อเตชะพันธ์พบกับทางด้านดอกไม้ไฟท็อปแฟรี่ยิมชกเว้นหนักหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงครับหนึ่งสยามสอเตชะพันธ์หรือชื่อเก่าคือดาวตังอีสานควนปิงอายุสิบเก้าปีนักชกจังหวัดตรังสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรทางด้านหนึ่งสยามนะเป็นมวยถนัดซ้ายอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดศอกอ่อยดีนับศอกดักศอกสวนกล้าแรกกล้าฟันเข้าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงจังหวะแทงขวางแทงทำดีหัวจิ้วใจสู้ดีทำการเก็บตัวไปซ้อมที่ค่ายมวยสอเตชะพันธ์ สองไฟล่าสุดนะมีพลิกชนะคะแนนด้านอเล็กสิงห์มาวินที่เวทีมวยเจ้าสีนะครับในการชิงแชมป์ว่างรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์และไฟล่าสุดแพ้น็อกที่สี่ด้านเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายมือครับดอกไม้ไฟท็อปเฟอรี่ยิมหรือด้านดอกไม้ไฟบอรุ่งโรจน์อายุ ยี่สิบ ปีนักชกจังหวัดอุบลราชธานีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรทางด้านดอกไม้ไฟนะเป็นมวยถนัดซ้ายเช่นกันครับจังหวะฝีมือดีเอาเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงครับเตะหนักต่อยแรงมาสอกแรงมีลูกเตะขาแรงๆทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยสันติอุบล สองไฟล่าสุดมีพลิกแพ้คะแนนด้านปากีสถานเอราวัณที่เวทีมวยราชดำเนินและไฟล่าสุดนะพลิกเอาชนะคะแนนด้านเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยจังหวัดปทุมธานีนะครับ มวยคู่นี้ถือว่าเป็นการเจอระหว่างคู่มวยต่างศึกต่างสายนะครับของด้านเกียรติเพชรปะทะกันทางด้านเพชรยินดีครับในเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ทั้งคู่ถือว่าเป็นมวยเกรด เอ ชั้นแนวหน้าด้วยกันทั้งคู่นะครับทางด้านหนึ่งสยามนักชกเจ้าถิ่นเจ้าบ้านชกอยู่ที่เวทีมวยช่องสีเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับรูปร่างชกจะสูงลอยกันเห็นชัดสูงกัน เจ็ดแปด เซนติเมตรเลยทีเดียว ฟอร์มช่วงนี้ต้องบอกว่าสดพอสมควรนะครับแปดไฟล่าสุดชนะไปเจ็ดไฟด้วยนะเพิ่งจะมาสะดุดแพ้ไฟล่าสุดเพียงไฟเดียวเท่านั้นนะครับเรียกว่าโชว์ฟอร์มไว้สวยนะครับสภาพร่างกายช่วงนี้ก็ดีเยี่ยมนะครับประเภทมวยนะครับเอากับเครื่องกล้าแรกกล้าสวนนะครับหมัดและศอกอ่อนแรงเอาถนัดเป็นมวยเข่าในนะแข็งแรงโดนแทงขวางแทงการยืนระยะไปปลายเนี่ยมั่นคงซ้อมอยู่ค่ายมวยสอเตชพันธ์การทำมวยดีมีมาตรฐานแฟนมวยการเชื่อถือนะครับ ส่วนทางด้านดอกไม้ไฟนักชกทีมเยือนครับถ้าพูดถึงกระดูกมวยการผ่านมวยทางด้านดอกไม้ไฟจะดูดีฟเล็กน้อยนะครับชื่อเสียงนะครับในเวทีมาตรฐานเมืองกรุงเข้ามาชกก่อนแฟนมวยรู้จักก่อนครับฟอร์มการชกช่วงนี้ก็มีแพ้บ้างชนะบ้างสลับกันไปแต่มีโปรแกรมการชกอยู่ต่อเนื่องเป็นประจำสม่ำเสมอประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนะบู๊สู้ดีอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงทะลุหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเวทน้ำหนักเวทนี้ดูว่าทางด้านดอกไม้ไฟจะเสียเปรียบนะปกติชกอยู่เวทเล็กกว่าแรงปะทะลูกหนักลูกแรงของอาวุธจะดูว่าเป็นรองและไม่เคยมาชกที่เวทีมวยเจ้าสีเลยนะครับส่วนเวลากลางวันทางด้านดอกไม้ไฟก็ไม่ค่อยได้ชกเหมือนกันนะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สองนะสมาชิกมวยคู่นี้ประเภททรงมวยทางมวยซ้ายนะครับนะครับด้วยกันทั้งคู่ทั้งคู่ใช้หมัดและศอกนะครับออกดีๆต้นๆเนี่ยอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงนะครับต้นๆใครพลาดโดนใครมีสิทธิ์โดนนับโดนน็อกได้เลยนะครับ ดูว่ารูปเกมการชกของมวยคู่นี้น่าจะออกมาครับชิงจังหวะแรกมันสนุกนะครับทั้งคู่ประเภทขาแรกขารุยด้วยกันคู่เกมไปปลายเกมระยะยาวนะครับผลแพ้ชนะไปวัดที่เกมไปปลายครับส่วนตัวเลือกช่องด้านหนึ่งสยามจุดที่ได้เปรียบคือรูปร่างชกได้สูงได้ลอยกันเห็นชัดนับสูงกัน หกเจ็ด เซนติเมตรครับเข่าวงในครับจังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงลูกเล็กลูกใหญ่ทำแล้วเห็นชัดกว่าครับลูกบู๊ลูกสู้การยื้อไล่ปลายเนี่ยจะดูดีกว่าครับประกอบชกที่เวทีมวยเจ้าสีเป็นประจำสม่ำเสมอชกเวลากลางวันมากกว่านะครับคุ้นเคยมากกว่าคู่ขี้สูสีมาน่าจะดูดีกว่านะครับจะบทเบียดชนะดอกไม้ไฟแท็บฟรีท็อปฟรียิมนะครับไปได้สนุก ก็มาถึงคู่ที่สามนะคู่ที่สามการสดเป็นการพบร่างด้านมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มพบกับทางด้านเพชรแสนชัยเอ็มยูเดนชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงครับมาวินศูนย์กีฬาห้วยตุ้มอายุยี่สิบเจ็ดปีนักชกจังหวัดลำพูนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรทางด้านมาวินนะเป็นมวยถนัดขวาทรงมวยมวยไฟเตอร์บู๊สู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกหุ่นครับเตะต่อยหนักแรงมาสอกแรงมีลูกเตะขาแรงๆเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงการยืนได้ปลายมั่นคงหัวจิตใจสู้ดีมากทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยศูนย์กีฬาห้วยตุ้มสองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านซาเวียสอเตชพันธ์ที่เวทีมวยเจ้าสีและไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านพลังบุญววสันใต้ที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายมือนับเพชรแสนชัยเอ็มยูเดนอายุยี่สิบสี่ปีนักชกจากสุราษฎร์ธานีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทางด้านเพชรแสนชัยนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างชกสูงครับทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแรงเดินแทงขวางแทงอาวุธวงนอกเนี่ยเตะต่อยหนักแรงจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีมาศอกก็ใช้ดีครับทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวย เอฟ เอ Group สองไฟล่าสุดมีชนะน็อกยกสี่ด้านจงอางศึกสอเทพพิทักษ์ที่เวทีมวยราชดำเนินและไฟล่าสุดนะพลิกเอาชนะน็อกยกสองด้านสิงห์อุบลวอจักรวุฒิที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้เป็นการเจอระหว่างนักชกเวทใหญ่ขึ้นมาครับทีมงานเกียรติเพชรด้วยกันทั้งคู่อีกคู่หนึ่งครับ ทางด้านมาวินนักชกรุ่นพี่ตามมือจริงที่มากกันมา มากกันนับ สามถึงสี่ ปีฟอร์มการชกช่วงนี้ต้องบอกว่าสดถึงสดมากๆครับชนะต่อมาเจ็ดไฟรวดโชว์ฟอร์มไว้ดีโชว์ไว้สวยทุกไฟครับช่วงหลังสภาพร่างกายช่วงนี้ต้องบอกว่าดีเยี่ยมกำลังอยู่ช่วงฟอร์มที่ดีครับกำลังมั่นใจนะครับอยู่ในแผนการสร้างโปรโมเตอร์ด้วยนะครับทรงมวยทางมวยเพศมวยไฟเตอร์บู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสวนครับขยันเดินเปิดเกมขยันออกนะครับหัวจิตใจเนี่ยสู้ดีมากนะครับทรงการชกเนี่ยเหมาะสำหรับ แฟนมวยจอตู้นะครับชอบการชกแบบทางด้านมาวินครับทรงการชกแบบนี้แฟนมวยชอบนะครับ ส่วนทางด้านเพชรแสนชัยนักชกรุ่นน้องมาเข้าเวรแทนทางด้านยอดเสกสรรรถสวยจ้าเจนะครับตามโปรแกรมเดิมรูปร่างชกที่สูงมีรอยการเห็นชัดสูงกว่ากัน เจ็ดแปด เซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับฟอร์มการชกช่วงนี้ต้องบอกว่ากลับมาโชว์ไว้ดีอีกครั้งนะครับชนะต่อมาสองไฟรวดเป็นการชนะน็อกทั้งสองไฟก่อนหน้านี้นะแพ้ต่อมาห้าไฟรวดครับเพิ่งจะกลับมาโชว์ดีโฟเพิ่งจะกลับมาโชว์ฟอร์มดีสองไฟล่าสุดครับประเภทมวยสูงยาวครบเครื่องเตะต่อยหนักแรงวัฒนธรรมมวยเข่าในแข็งแรงเวทน้ำหนักที่เวทที่ชกครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์เวทนี้จะดูว่าทางด้านเพชรแสนชัยจะได้เปรียบนะครับชกอยู่เวทใหญ่ฝ่าแต่พื้นฐานเดิมด้านเพชรแสนชัยเองประเภทมวยนะครับธาตุมวยน้อยหัวจิตหัวใจไม่ค่อยมั่นคงครับโดนหนักโดนแรงมีลูกสะดุ้งบางไฟมีทิ้งตัวนะครับความเชื่อถือดูว่าเป็นรองชัดเจน สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สามนับรองคู่เอกส่วนตัวนักสมาชิกมวยคู่นี้ผมเลือกชอบและแนะนำนับให้สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านนักชกรุ่นพี่ฟอร์มสดมากๆครับทางด้านมาวินดูว่าต้นๆนับตามรูปมวยและทรงมวยนับเกมยกต้นๆนับจังหวะเดินเปิดเกมด้านมาวินนับเดินเปิดเกมต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาฟันศอกอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายหนักแรงนับต้นๆเนี่ยลุ้นนับกดน็อกก่อนได้ครับตามรูปมวยทรงมวยต้นๆเข้าก่อนทางด้านมาวินจะดูดีกว่านะครับเกมไปปลายบทเบียดแล้วแล้วนะครับดูว่าแรกคุณกันไปแรกคุณมาทางด้านมาวินครับ อาวุธจะออกได้หนักได้แรงกว่านะครับอยู่ใน ช่วงนี้นะครับสภาพร่างกายก็ดีฝ่าด้วยนะครับบทเบียดแล้วนะครับดูดีกว่าการยืดปลายมั่นคงกว่าอยู่ในแผนการสร้างของโปรเตอร์ด้วยครับสรุปโดยรวมนะเลือกช่องด้านมาวินศูนย์กีฬาห้วยตุ้มจากบทเบียดชนะเพชรแสนชัยเอ็มยูเดนไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่การสดนะเป็นคู่เอกนะครับเป็นการผู้ร่างด้านเพชรสยามน้ำดื่ม ที ทู เอ Water บนพบทางด้านโปเยแอสสันปาตองชกเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงเพชรสยามน้ำดื่ม ที ทู เอ Water บนหนึ่งด้านเพชรสยามจอพัทยา อายุสิบเก้าปีนักชกจังหวัดสุรินทร์สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ทางด้านเพชรสยามนะเป็นมวยถนัดซ้ายรูปร่างชกสูงครับทรงมวยมวยฝีมือผสมเข่าอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดครับเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงดีหมัดศอกออกรุนแรงศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คมเข่าในแข็งแรงครับจังหวะทำแทงขวางแทงก็ทำดีหัวจิตใจสู้ดีทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยจอพัทยาจังหวัดสุรินทร์สองไฟล่าสุดมีชนะในด้านปานเทพสิทธิ์หนุ่มน้อยที่เวทีมวยภูธรจังหวัด นครราชสีมาและไฟล่าสุดนับโชว์ฟอร์มสวยที่การพลิกชนะคะแนนด้านวันชัยน้อย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยเจ้าสี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับโปเยแอสสันปาตองหนึ่งด้านโปเยวอวสันใต้อายุยี่สิบหกปีนักชกจัง นักชกมาจังหวัดเชียงใหม่สูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรทางด้านโปเยนะเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีอุดเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกนะเตะหนักต่อยแรงจังหวะดักเตะดักแทงดีนะหมัดศอกออกแรงมีลูกเตะขาแรงเก่าเกมนับวงในแข็งแรงใช้ได้ทำการเก็บตัวไปซ้อมที่ค่ายมวยวอวสันใต้จังหวัดเชียงใหม่ สองไฟล่าสุดนำชนะคะแนนด้านสิงห์ดำกาแฟโฟกัสที่เวทีมวยเจ้าสีและไฟล่าสุดพลิกชนะคะแนนด้านราชเดชทีเอ็นมวยไทยที่เวทีมวยเจ้าสี มวยคู่นี้เป็นการเจอระหว่างนักชกเกรด A บวกนะครับกับนักชกเกรด A นะของทีมงานเกียรติเพชรอีกคู่หนึ่งนะครับในเวทน้ำหนักเวทนี้ทางด้านเพชรสยามนะครับนักชกรุ่นน้องที่เคยทำฟอร์มสดมากนะครับอยู่ช่วงหนึ่งชนะต่อประมาณสิบกว่าไฟรวดนะครับเคยมีชื่อนะครับติดยอดมวยนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบหก แต่ไฟสำคัญนะไปแพ้น็อกนะครับยกที่สองนะด้านขุนศึกเล็กบูมเด็กเสียนะครับโดนเตะก้านคอนะแพ้น็อกหลังจากนั้นมานะฟอร์มการชกด้าน เพชรสยามเองนะครับก็ตกลงอย่างน่าใจหายนะครับแต่ต้องบอกว่าช่วงนี้นะการกลับมาโชว์ฟอร์มดีครั้งนะครับทางด้านเพชรสยามชนะต่อมาสี่ไฟต์รวดนะครับช่วงหลังกลับมาโชว์ฟอร์มดีครั้งนะครับประเภทมวยนะครับถนัดขวานะครับสมาชิกพื้นฐานเดิมนะเพชรสยามจะเป็นมวยถนัดขวานะครับแต่ถูกแต่งให้เป็นมวยถนัดซ้ายยืนกาดซ้ายนะครับประเภทมวยฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีศอกรับประชิดเนี่ยออกดีแม่นออกดีคมนะครับเอาถนัดเป็นมวยเข่าในแข็งแรงนะครับจังหวะแทงขวางแทงทำได้ดีการยืนเล็บปลายมั่นคงรูปร่างชกนับไฟเนี่ยได้เปรียบนับสูงรอยกันประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตรนะครับ ส่วนทางด้านโปเยนักชกรุ่นพี่ตามวุฒิจริงที่มากกันประมาณ เจ็ดถึงแปด ปี ถ้าพูดถึงนะครับกระดูกมวยเบอร์มวยนะครับจำนวนการชกประสบการณ์เวทีทางด้านโปเยจะดูดีมีมากกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงการผ่านมวยช่วงหลังทางด้านโปเยจะไม่ดูดีฝั่งด้านเพชรสยามนะครับการผ่านมวยทางด้านโปเยช่วงหลังจะดูเป็นรองนิดหน่อยนะครับทางด้านโปเยเองนะฟอร์มการชกช่วงนี้ต้องบอกว่าโชว์ดีโชว์สวยเช่นกันครับโชว์ฟอร์มชนะต่อมาสามไฟต์รวดสภาพร่างกายช่วงนี้ดีเยี่ยมนะครับประเภทมวยอาวุธเครื่องเก่าเกมอาวุธออกที่หลากหลายหนักแรงทุกลูกครับนอกได้ในดีการยืนได้ปลายมั่นคงครับทีมงานผู้สนับสนุนดีนะมีตั๋วเงินมาดันสู้ดันเล่น สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สี่คู่เอกนะสมาชิกมวยคู่นี้ผมดูว่าตามรูปมวยและทรงมวยนะครับเกมการชกต้นนะครับทั้งคู่นะครับน่าจะออกมาชิงจังหวะแรกก็สนุกเกมการชกน่าจะเบียดกันนะครับผลแพ้ชนะไปวัดที่เกมไปปลายการยืนระยะท้ายนะครับส่วนตัวเลือกจอมด้านเพชรสยามดูว่าจุดที่ได้เปรียบคือรูปร่างชกที่สูงลอยกว่านะครับเข่าในจะดูว่าแข็งแรงกว่าจังหวะดันแทงขวางแทงจะดูดีกว่านะครับลูกเล็กลูกใหญ่ทำแล้วเห็นจะเห็นชัดเจนกว่านะครับการยืนแล้วไปปลายเนี่ยดูว่ามั่นคงกว่านะครับบทเบียดกันไปบทเบียดกันมานะครับเกมไปปลายด้านเพชรสยามจะดูดีกว่านะครับ ประกอบกับหน้าเสือนะครับทางด้านเพชรสยามเองที่เวทีมวยชั้นสี่ครับก็ดูว่าน่าจะไม่มีเป็นรองนะครับสรุปโดยรวมเรื่องชอบในเกมไปปลายด้านเพชรสยามจับบทเบียดชนะโปเยแอสสันปะตองไปได้แบบสนุกอีกคู่หนึ่งนะครับ สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่นะสมาชิกก็จบลงแล้วผมทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังนะครับคู่ที่หนึ่งผมเลือกจอมด้านทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรครับดูต้นๆอาวุธออกที่หลากหลายหนักแรงลุ้นนับกดน็อกก่อนได้ครับไปปลายมีย่นจับบทเบียดชนะสี่ธนันชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวไปด้านสนุกคู่ที่สองเลือกจอมด้านหนึ่งสยามต่อเตชพันธ์นักชกเจ้าถิ่นเจ้าบ้านครับไปปลายดูว่าเข่าในแข็งแรงกว่านะครับดูดีกว่าจับบทเบียดชนะดอกไม้ไฟท็อปฟรียิมไปด้านสนุกคู่ที่สามเลือกชอบด้านนักชกฟอร์มสดครับมาวินศูนย์กีฬาห้วยตุ้มดูอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงสภาพร่างกายช่วงนี้ดูดีกว่านะครับเวทน้ำหนักเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับบทเบียดแล้วจะชนะเพชรสัญชัยเอ็มยูเดนไปด้านสนุกคู่ที่สี่เลือกชอบด้านเพชรสยามนะครับนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดนะครับบทเบียดไปแล้วนะไปปลายเข่าในดูแข็งแรงกว่านะครับจากบทเบียดชนะโอเยแอสสันปาตองไปด้านสนุก สำหรับมวยรักมวยชอบมวยติดดาวประจำช่องเจ็ดสีนะครับอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดนะสมาชิกผมเลือกชอบแม้สมาชิกหนึ่งคู่นะผมเลือกชอบที่คู่ที่สองการสดเลือกชอบด้านหนึ่งสยามสอเตชพันธ์ครับจุดที่ได้เปรียบเห็นคือรูปร่างครับได้สูงลอยกว่าเข่าในแข็งแรงกว่านะครับชกเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับเป็นประจำสม่ำเสมอกว่านะครับชกกลางเวลากลางวันมามากกว่าคุ้นเคยสนามคุ้นเคยเวลามากกว่านะครับประกอบทางด้านเวทน้ำหนักก็ได้เปรียบเลยนะครับไปปลายเนี่ยดูดีกว่านะครับต้นๆไม่พลาดไปโดนนับต้นน็อกครับเลือกชอบด้านหนึ่งสยามสอเตชพันธ์มือดาวตัวที่หนึ่งนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมนับเหมือนเดิมนะสมาชิกช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ